สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีละสบายดีสลูกล่ะโอ้ยพาน้องอนนท์มาหาควายโอ้นนท์สบายดีสลูก
มานั่งลิ้นอยู่เฮือนพี่น้อง อยู่เฮือนโรงเรียนพี่น้องน้องคอนหาไปหาควายพี่น้องควายเสีย
โอ้กินเนี่ยเต็มปากได้สบายดีสลูกสบายดีเด้หนบมือหนึ่ง <laughs> มือหนึ่งค่าเพียงลูกคือมนบมาสองมือ
น้องคอนไปหาควายพี่น้องควายเสียอะไรอีแม่ก็พาน้องอานนท์มานั่งลิ้นอยู่เฮือนในพี่น้อง
น้องอนนท์แอบพี่น้องอย่ามาเบิ่งควายมาพัดควายไปเลยน้องคอนเลี้ยงผู้ลงทงหน้าอะไรกับไพ่จัก
<laughs>
อันนี้รุดผูกไว้เมื่อจิ
ไปหาควายมาพี่น้องเมื่อกี้นี่นะกะน้องอานนท์กับอีแม่นั่งลิ้นอยู่นี่นะก็มานั่งลิ้นน้ำเพิ่น <laughs> จะหน่อยจึงไปหาใหม่
เอาน้องอนนท์แม่พ่อเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเนาะ
แม่นสิพอไปเฮ็ดเวียกซอยไอ้กุ้งพี่น้อง
น้องกั้งเนี่ยก็ไปเต็มพุ่นแหละกับหมู่
ไปเบิดพี่น้องหมูไอ้กั่งก็ไปซอยไอ้กั่งกับหมู <laughs> แล้วอีแม่ก็ต้มเผลอไว้อยู่เฮือนพี่น้องเผื่อเพิ่นมาแล้วเพิ่นอยากก็ได้ลวกกินพี่น้อง <laughs>
เฮ็ดน้ำเผอน้ำก๋วยเตี๋ยวหั่นแหละไว้เพิ่นมาแล้วก็กินอยากอะเบิ่งผู้ป้าส่งเจ้าคือมีแต่บางอย่างลูก
ก๋วยเตี๋ยว <laughs> บุยาไปหา
แล้วครัวจะหน่อยไปหาแล้วถามพ่อมาก่อนพุ่นแหละสิเมื่อพุ่นแหละ
แม่นให้ไปว่าไปอันนั้นนำไล่ผู้เดียวบ่ได้พี่น้องถ้าเพิ่นไปแบบนี้ฮะ
ลงนาพุ่นแหละ ควายเถิกย่าน
แม่น
อ้าต้องเก็บหญ้าให้ดิป้านี่ออกมา
น้องอันนั้นเพิ่นแนมเบิ่งยานี่ค่ะน้องคอนพี่น้อง
เบิ่งผู้แล่นน้ำควายบ่อันนี้ฮะ
<laughs> ไล่ควายเมื่อกี้นี่บุยาไป
เก็บซะลูกอ้า แอะแอะแอะ อ๋อผู้เก็บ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 
<laughs>
เก็บเก็บเอ้ยลูกเก็บเก็บเก็บนี่อืมเก็บลูกหล่ะเก็บซะนี่เก็บช่อยนี่เอาเก็บนี่เออเก็บโอ้อืมลายอะไรอันนี้ลายลายลายอุ้ยอันยังได้สิลูกอ๋อ
แอะแอะ <laughs> แอะแอะ
เก็บลูกเก็บเก็บเก็บอืมโอนโอนบ่จะเว้าซื่อๆเออซื่อๆบ่เก็บได้เด้อ
<laughs> อีแม่ลวกเผลอเพิ่นก็อยากกินเผลอในแม่แล้วก็ลวกให้เพิ่นนำพี่น้อง
กินน้ำกับแมวน้ำ
ทั้งหมาทั้งแมวแล้วเพิ่นเกลือพี่น้องเอ้ย
เก็บสลูกหล่ะเก็บให้เอื้อยเด้อเก็บให้เอื้อยเด้อบ่ได้ไปใส่พี่น้องอยู่เอาหลานก่อนเอาหลานแล้ว
น้องคอนก็เลิกโรงเรียนจึงได้มาเบิ่งควายพี่น้องมาเบิ่งผัดควายไป
แม่ก็บ่ได้ขายเครื่องได้พี่น้องว่าโรงเรียนเขาก็มีแต่ห้องปห้าก็บ่หลายปห้า
โรงเรียน แม่น พอหามีแต่สองห้องเด้
เข้า เข้าแต่คาบเช้าพุดเดียวแล้วก็เมื่อ
โรงเรียนน้องคอนก็ใกล้สิเซ็งเลย
เจ้าก็สิเดือนนี้ที่เนาะเจ้าเนาะเดือนนี้แหละเนาะ
เดือนนี้แหละหัก
วันที่เท่าไหร่
ก็วันที่สิบปลายบ่สิบปลายก็ยี่สิบปลายนี่แหละอาจารย์ว่า
แอะได้ลูก
นางลินอยู่ห่มต้น
เก็บให้เอื้อยนี่เอาเก็บซะนี่เก็บซะนี่
หมากอันนี้พี่น้อง นางลินอยู่ห่มต้นหมากยม
อ้านี่นี่นี่ นี่อยู่ห่มฮ้อนอยู่เฮือนนั่นป้าโอ้ อยู่เฮือนนี่เย็น นี่ น้องอานนท์ก็อยากมาได้อยากมาพี่มาเลี้ยงควาย
อยู่เรือนร้อนพี่น้องทั้งร้อนทั้งแฮม เสียงรถก็นอนบ่หลับน้องอันนั้นนะ
บ่ได้ไปทางใดเด้อพี่น้องเด้อถ่ายอยู่ในเฮือนนี่นะมื้อ <laughs> บ่ได้ไปว่าสิพาไปกะ ลานแดดบ่ไปแหละพากันถ่ายอยู่เฮือนนี่แหละเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องอย่าพาเบื่อพาหน่ายได้ <laughs> เออให้เก็บใส่ให้เก็บให้เอ้อนางนี่เจ้าก็เก็บเลยลูกเก็บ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 ให้สาวนี่นี่อืม
เก็บ
นี่
เก็บ
เก็บลูกหล่ะเก็บ
น้องอานนท์กำลังเรียนเว้าพี่น้อง
เก็บเอาแม่ลูกเก็บ อุ้ยดื้อดื้อพี่น้องบ่ได้นอน <laughs> หมดมือหาก็นอนเทื่อเดียวมื้อนี้ เก็บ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 
พ่อแม่เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้อง
อ้า อู้
เฮ็ดเวียกอยู่เรือนอ้ายกุ้ง
หลายบ่ลูกหลายแท้
มื้อนี้เท เทเสาไฟแม่นบ่แม่
ตั้งหลักไฟตั้งหลักเสาไฟ
โอ้
โอ้ เก็บซะลูกหลานเก็บซะ เออ อืมแม่นไปผู้เขียวงามอะไรเนาะ ผู้ผู้
แม่นแล้ว
เดินโรงเรียนพี่น้อง
ฝนตกหว่างใดนี่พี่น้องหญ้าก็ขึ้นเขียว
หญ้ากำลังเขียวอุ้มอยู่
<laughs>
บ่ได้ลูกอะโมเจ้าผู้ได้โมผู้ผู้ โม
น้องอานนท์นี่มักเบิ่งงัวเบิ่งควายพี่น้อง
ไปบ่ไปเล่นไปไปเลี้ยงไปเลี้ยงโง่โม่ไป
แต่ละมื้ออีพ่อพาเพิ่นไปเบิ่งงัวเบิ่งควายเพิ่นมักเบิ่ง
ไปเลี้ยงได้คำแล้วก็ไล่แบ่และ
<laughs>
ใช้แบ่เจ้าลูกใช้ โม่เออไปหาโม่ก่อน
โม้ <laughs>
โม่บ่ลูกบ่เออไปไปไปหาโม่ใช้โม่อยู่ใช้ลูก ใช้โม่เด้
ให้พาไปเบิ่งโม้พี่น้อง
พี่โม่พี่โอ้ยหิดคอใช้โม่เด้
เบิ่งงัวเบิ่งควาย
พุ่นบ่ โอ้ยให้ไปแล้ว
<laughs>
โอ้ยเท่ากูบ่ไหวแล้ว
น้องอานนท์
อ่ะ
<laughs> ให้พาไปเบิ่งงัวพี่น้องงัวอยู่พู้น
ก็ย่างอ้าวลูกเพิ่นสิให้ค่อยอุ้มอันนี้ย่างไปใส่หมวกใส่หมวกเจ้าเด้
<laughs>
เอา ไป ย่างย่าง
ให้พาไปเบิ่งงัวแล้วพี่น้อง
ไปย่างย่าง ย่างเอา ไป ไปเลี้ยงควายบ่ไปเลี้ยงงัวเฮาบ่ไป ไปย่างย่าง
ใช้งัวเราบ่แม่นเดะ <laughs> ไปแล้วพี่น้อง
ไปไปหาควายเพิ่นแล้วไปหางัวล่ะไป ไปย่าง ย่างเอาลูกเฒ่าจูงไป จูงจูงจูง จูงจูงเออบ่ได้ผูกบ่ หลายอะไร
อยากไปเบิ่งงัวพี่น้อง
อะไร หลายอะไร
<laughs>
เอ๊ะลูกหลานเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ย่างกลับเลยเด้อพี่น้อง
พี่พี่พี่อ้าวนี่เอานั่นบ่เอาไว้ตีควายไปตีควายไปเฮ้ยเฮ้ยไป
ไป ไปย่างเมื่อ
เอ้ยเอ้ย
ไปเด้อไปเด้
ไปย่างลูกไปย่างย่าง
อย่างกลับเลยพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกพี่เ
ปูสาดลิ้นอยู่
กำลังดื้อกำลังซนยามมืดมือ <laughs> เอาอย่างว่าอยู่เฮือนก็บ่เป็นตู้เย็นกับไข่กินเองน้ำเก่งแล้วอนนท์เดี๋ยวนี้โอ้ยลูกหลานยาได้โอ้แล่นได้พี่น้องเอ้ยโฟน <laughs> ไปหาควายบ่ลูก
พี่พี่
โฟนไปไปไปหาควายเด้อ <laughs> โฟนเมื่อยเลยเมื่อยแล้วให้สาวอุ้มเลย
โอ้พี่น้อง
อุ้มแล้วได้พี่น้องเอ้ยเข้าห่มเลยเบิ่งหนองสระกันเนาะน้ำบ่หลายเบิ่งกกวิกนี่พี่น้องเอ้ยงามเด้ลำสีใหญ่นะจังได๋ก็ตัดแหละ <laughs> ช่วงนี้ฝนตกเนาะเดินห้องหำห้องเฮียนก็งามเขียวอุ้มทุ่มอยู่พี่น้องหญ้ากำลังอ่อนๆกับบ่ยาวดอกงัวควายกินคู่มื้อหญ้ากะว่าแนมไปธรรมชาติน่ะงามเขียวอุ้มทุ่มอยู่เบิ่งห่านผู้กะเพพังหมดแล้วได้พี่น้องห่าน <laughs> กกมะฮุงกกอันนี้เนาะเป็นอยู่มะฮุงก็เป็นอยู่นั่นนางเนาะเบิ่งเฮือนผู้หลังคาเฮือนน่ะก็สิสรุปแหละสังกะสีอันนั้นหมดแล้ว <laughs> นนน้องอานนท์ไปไสลูกล่ะหาควายบ่เอาโม่บ่หาโม่บ่ลูกโม่ใส่โม่ลูกใส่โม่โม่ใส่ห่านห่านสบายดีแน่ลูกสบายดีสบายดีนนท์สบายดีสบายดีพ่อแม่เลยลูกสบายดีลุงป้าเอาอานนท์สบายดีสบายดี <laughs> นนท์จ้าเอ
เพิ่นนอนแล้วพี่น้อง
เมื่อยแล้วบ่ลูก เมื่อยแล้วพี่น้องเพิ่นเมื่อยไปหาควาย <laughs> เมื่อยบ่ลูกเมื่อย
นอนแล้ว
โอ้ เมื่อยหลายบ่ลูก
อยู่เฮือนก็เย็นเย็นพี่น้องเฮือนหลังนี้
<laughs> เมื่อยแล้ว
หาพี่น้องกาย
เขียวงามอะไรเนาะ
<laughs> คลิปนี้น้องคอนกาขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องฝากติดตามช่องน้องคอนสวรรค์ เค สาม ในเด้อจ้า พี่น้องสุขุสุคน <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้น้องคอนสวรรค์ เค สาม ในเด้อจ้า
ฝากลูกสาวเลยเด้อเป็นกำลังใจให้ลูกสาวเลยเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย